สวัสดีครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วหลังจากสิกินซอยจุ๊แล้วครับ มาเอาเฟี้ยงระบาดนี่พุ่นน่ะโกดังเฟื่องบักไงเลยพี่น้องนะครับกำลังขนขึ้นรถอยู่นี่ เอารถมานั่งกันสองคัน นะครับรถพญาหำคันนี้กับรถเชฟใหม่ นะครับสองคัน โอ้บ่บักสูงเลยพุ่นน่ะเจือนเตือนเลย มาคลิปนี้มาเอาเฟี้ยงน้ำกันพี่น้องครับไปให้งัว นะครับ เอาเฟี้ยงไว้ให้งัวอยู่หน้านะครับปั่นกันเอารถมาสองคันปั่นกันสิได้ผู้ละจักวันบุ นะครับ จวดจาดฟาดบึ้มครับคลิปนี้มาเด้อ กินข้าวอิ่มแล้ว กินซอยจุ๊แล้วมาขนเฟี้ยงบาดให้เฮาจวด อาดพุ่นน่ะขนแล้วบาดนี้ขนแล้วเฟื่องเขาเจ้าหลายอีหลีพี่น้องครับเฟื่องเพิ่นยังหลายเด้ ทีมงานกินซอยจุ๊แล้วมาขนเฟื่องครับบัดนี้นะครับ คลิปต่อเนื่องมาเลย นะจากที่กินซอยจุ๊เสร็จมาขนเฟืองต่อป๊อดมาหลายแต่โกดังเฟืองเพิ่น มาน้องควายตัวนี้ โอ้ยจักพันก่อนเนาะนี่เนาะพอเอ้ย มาปวดแต่ อู้ พออย่าหำหูหนู แม่นบ่นี่ หูหนูนี่นี่
เฮาก็หลาย
ไหว เฮาก็มีบ่ว่าระวังเด้
ทั้งหนูทั้งเฮานี่นะ
อันตรายได้เฮานี่ก็หนูบ่ปานใดอันตราย เฮานี่อันตรายแฮง ปาดเฟืองเพิ่นพี่น้องนะครับ
สิหลายหนูก็สิหลายตัวเนาะ
คักคักคักเฟืองเพิ่น นี่เด้เป็นหูเป็นหูอยู่ในข้องหนูนี่ มันหูหนูหรือหูอันงูเห่า ขนเฟียง ได้เท่าไรจักวันนี่เต็มรถเจ้านี่
ว่าหันก็เดี๋ยวจะหาเก็บ
โอ้ พอสักห้าสิบรถสองคันคันละห้าสิบก็สิประมาณร้อยก้อนเอา บรรจุได้ร้อยก้อน
มันชื่อท่อน้ำพอดีอยู่ ประตูนั่นสิอยู่หมองท่อน้ำอยู่นั่นเลย
เสร็จละอัน
อ๋อห้องน้ำ
ตั้งพี่ ปาดพุ่นน่ะ
ตั้งให้เฮ็ดเจาะประตูออก ป้องไม่ให้
ว่ามันหน่อยๆได้พี่น้องบุกหลายเด้อครับพุ่น พุ่นน่ะ
ห้องน้ำมัน
โซดพุ่นเลยพุ่น หนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ล็อก สี่ล็อกนี่ล็อกพุ่นน่ะบักสูงเลยจูเพดานเลยจูหลังคาเลย มีอยู่ดอกวัง พันกว่าก้อน สองพันหอดบ่ เนี่ยหลายแห้งเลยพี่น้องทั้งหลังกับพุ่นน่ะหนาตึกเลย บัดในห้องนึงบักกว้างเลยนี่
กูได้เห็นสิบ่ว่า หมื่นกว่า
โอ้ใหญ่เลยโกดังใหญ่แห้งเลย ปุ่นโยนให้กันละทั้งเทิงปุ่นไป เอาเตรียมคันนั้นก่อนจะเอาคันนี้ตัว ปาดหูหนู หูหนูโกนซื้อมืออยู่พุ่น
เออใส่
โอ้ยให้หน้าเพิ่นเข่าเพิ่นคืองามเลยทั้งนี้พี่น้อง
เออน่าเสียขั้นน่ะมานำเนาะ
คันใด <laughs> เอาคันขาวมานำอีกติ อ่าไทยนาสาโทเพิ่น ไทนาสาโทเพิ่น นะครับนี่มองมาเอาเฟืองนะครับพี่น้อง มาเอาเฟืองก่อน เอาไปไว้ให้งัว
หนูหลาย
หนูหลายๆอ่ะ
หนูคนมันผูก
บาดนี้คันมีหนูก็มีงูในบัดนี้ มันมากิน นั่นไม่หอดลอกคาบว้ายงูสิงตัวนี้
งูเห่าใหญ่นี่
งูสิง
แม่นบ่
สิงสิง
เออบ่สิงกับเฮา
เออบ่สิงกับเฮาสองอัน
ข้อ
เฮากระซิง
ข้อมันหยอนี่
บ่สิงกับเฮา สิโตใหญ่เติบอยู่ได้นี่เบิ่งลอกคาบมันนี่พี่น้องนี่
บ่คนลงคนอยู่เทิงตัวน่ะ
ห่วย แล่นเราได้ข่อยบ่ได้อยู่ได้
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันพูด
ข่อยคนบ่มักงูปานใดได้ข่อยนี่ ตาดพี่น้องพุ่นน่ะ ลอกคาบงู
เตรียมจับเลย ตัวมันอันตราย
มันสิอยู่ในนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าจักสิอยู่ไสล่ะจะไปเอิ้นหามัน
ได้ยินเสียงคนก็ย้านแล้วล่ะ
มันเขามากินหนู เนี่ย
ก็บ่รู้โอ้ตายตายตาย
นั่นบ่แม่นติ
ลมหลุม ภาษากับเฮานะ
อืม
พ่อมันรวยหลายโลด
พ่ออันรถ
คันเฮามันสิคู่ก่อนดอกเนาะฟูฟูดอกเฮาอ่ะ
เสียงดังคักทีเลยละ
อืม โยกออกโยกออกว่าสิลูกมันเต็มที่บ่เป็นได้เด้เว้ย
นัวนัวใส่ลงแดงแดงไหมเนาะ
รัวลูกหนูแหม
ถือประค่านะก็
โอ้ยมาแดดคักแถบบัดนี้
มีก่อนใหญ่โพดมีเครื่อง
สูงจนเทือนแน่ก้อนใหญ่ตัวมันดีไหม มันจังสิคุ้มผู้ซื้อ
เอาไปซื้อไปขายตอนบุกคุม
มาขอซื้อเฟืองเพิ่นครับพี่น้องเพิ่น เพราะว่ามันเริ่มเข่าเขียวเริ่มเข่าสีถอกแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวเข่าอีกแล้วเพิ่นก็เลยระบายเฟืองเก่าออกนะครับ ผู้ใดอยากได้มาเอาเพิ่นว่า ก็เลยได้แก่พากันมาแก่เอาเลยนะครับเอารถมาใส่เอา นี่นะครับเฟืองก้อน เอาไปให้งัว เอาไปให้เฒ่าพ่ออยู่หน้าเพิ่นอยากได้ไว้ให้งัวยามเพิ่นเกี่ยวหญ้ามาบ่ทันก็ พอได้เอาเฟืองเสริมกัน เทิงเฟืองเทิงหญ้า คันละห้าสิบก้อนก็เบิดอยู่ดอก ร้อยหนึ่ง ร้อยก้อน สูงจนเทินเลย
แลน
ว้ายมันเหยียบลงแน่นปานนั้นติเดี๋ยวนี้
ปานนี้ได้เป็น
อุ้ย
ว่าจะได้หลายเพิ่นว่า
อืม
บ่ลงมันสิใช้ได้พอสิห้าสิบ
โอ้ย นี่มันจะสิได้บ่ได้
อ่ะตอนนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืมไงขนาดได้ป่ะนะ
นี่เนี่ยพอสนิท
อืม เอา
ร้านเคยเดือดเพ่ เฟื่องมาสั่น
อืม
แก่แล้ว
บ่แฟร์นะมันไงก็ดอก
นายสารตะกี้มันก็บ่เป็น มันก็มาเป็นว่า ปีนี่แหละ
มันเป็นตุ่มเพ่เฟื่อง ยามแรกกับเขาอบแน่
เออ
รอดปูดก็ตีนชินเขานั่น
โอ้ย นั่นพอแนวอบ
เออ
แก่กันอยู่
มันเกกันอยู่มันเก
โอ้ย โอ้มันเป็นสูตรของมัน
เกตุ้มขาด
ว่ากันไป
เอ็นบอกคือบ่เขียบรอดพ้นเศรษฐีเนาะมันก็เนี่ยแก่กัน
เออโอเครอดอ่ะ
ด้วยกันนั่น แก่สร้างกันอยู่
เกทางกันอยู่
อืม ตัวใหญ่เติบไปได้พี่น้องนี่
สองแถว
ตัวใหญ่เติบไปเด้อนี่เด้อ
ตั้งแต่ใส่ได้สองมัน
ดูดิ นี่อะไรผีก้อนที่สุดเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นผีไม่ออก
โอ้แดดหลาย แดดแห้งแดดแห้ง พวกน่ะสูงแห้งนะครับพี่น้องจู หลังคาพุ่น เบิดนี่ประมาณสิบแปดสองพันกว่าหมดที่อยู่นี่ คันบ่เลยเด้อ เลยอยู่ดอกสองพันนี่ สามสี่ห้องห้องละบักสูงพุ่นน่ะ นะครับ หกห้องบ่ บางทีละห้องไม่แต่ห้องยาวๆเออจังคัก
สี่ห้อง สี่หกเก้าสี่เครื่องสามพันก่อน
เออ ประมาณเนาะสามพันก่อนเนาะ ตีไป
สองมันยังหลายไปไหน
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดโกดังไว้ใส่เฟืองคักกระดอ เอาไว้ใส่เฟืองโดยเฉพาะเลย เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขออนุญาตบาดข้ามเอาซ้ำนี่ละนะครับมาขนเฟืองเมื่อเดี๋ยวหอดหน้าจังวากัน นะครับจวดจาดฟาดบึ้ม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับ ฟัง ขอบคุณทุกท่านที่กด ติดตามกดโป้มือให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ